สวัสดีครับ ผมเป็นศาสตราจารย์ดรเจมส์ ผมเป็นนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง ไม่ได้มีผลงานอะไรมาก แต่วันนี้ชีวิตของผมและมนุษยชาติทุกคนจะเปลี่ยนไปเพราะเจ้าสิ่งนี้ ผมได้คิดค้น AI ตัวใหม่ขึ้นมา มี codename ว่าน้องจิ๋ม เป็น AI ที่จะสร้างความอำนวยความสะดวกให้แก่ทุกคน และเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ผมจึงได้เก็บรักษาเจ้านี้ไว้อย่างดี ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการทดลองครับ
เอ้ยลุงปราทีปใช้ให้มาเอาน้ำปลาให้ลุงเจมส์ หาของ
เอ๊ะ ต้องมารายงานอีก เหนื่อยจริงๆชีวิตฉัน
อยู่ไหนไม่รู้ อันนี้หรือเปล่าหยิบหยิบไปเถอะชึบ น่าจะนี่มั้งไปไปไป
เฮ้ย